เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบผม Frigust-YT นะครับ แล้ววันนี้จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวปืน UL 736 นะครับ ที่เรียกได้ว่าเหมือนเป็นพี่น้องของเจ้าตัว S36 เลยก็ว่าได้นะครับ โอเค เราไปทำการเปรียบเทียบตัวค่า status พอและก็หลาย ๆ อย่างของตัวปืนก่อนเลยนะครับ ว่ามันจะแตกต่างกับปืนอื่นยังไงบ้างนะ โอเคนะ เปรียบเทียบเลยนะครับ นี่นะครับ เอาปืนแรกปืนใกล้เลยแล้วกัน M4 LMG นะครับ ก็ดูจาก damage นะครับ ต่างกัน 6 ต่างกัน 10 นะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างมากเท่าไหร่ แต่ accuracy นี่ M4 LMG จะได้เปรียบกว่า UL นะครับ ส่วน UL ก็ได้เรื่อง range กับ damage นะ แล้วก็ fire rate นะครับ mobility ก็เท่ากันหมดนั่นแหละครับนะ โอเคก็มานี้ S36 นะครับดูเหมือน S36 จะมี damage ที่มากกว่านะ แต่ accuracy กับ range นี่ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ UL 736 เขานะ ก็ fire rate ด้วย โอเคครับ RPD นะ damage อยู่ที่ โอ้ น้อยกว่า UL นะครับ แล้วก็ accuracy นี่เท่ากันเลยนะ แต่ว่า range นี่มากกว่านะครับ โอเค น่าจะหมดเลยนะ เพราะปืน LMG นี่มีน้อยมากนะครับนะ ประเภทนี้นะ นี่ก็เป็นเซตที่ผมแต่งนะครับ เผื่อใครอยากลองไปใช้ก็ใช้ได้นะ ก็แรงอยู่นะผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ ผมเลือกเป็นใส่fast reload แล้วก็วิ่งเร็ว แล้วก็ foregrip แล้วก็ red dot นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะ เผื่อใครอยากลองใช้ก็ใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูgameplay กันเลยดีกว่าครับ ไปทดสอบในสมรภูมิจริง ไป โอเคครับ มาอยู่ในเกมที่ 1 นะครับ ในวันนี้นะ โอเค ผมจะวิ่งไปตรงกลางก่อนเลยนะครับ โอ้โห เจอตัวหนึ่งครับ โอ้โห ดูเหมือนเขาวิ่งฉีกซ้ายไปนะ ผมมองไม่เห็น อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้าเอียงวะ เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 เรดาร์พังปะเนี่ย โอ้โห ดูเหมือนเรดาร์ผมจะพังนะครับ <laughs> มันขึ้นสีแดงๆเต็มหน้าจอเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะ ผมไม่กล้า peek เพราะว่าเราเป็นปืน LMG นะครับ มันช้าเราจะ peek ไปแล้วเขาก็ฆ่าเราตายแล้วนะ ก็มาดิครับ โอเค โอ้โห เข้าหลังครับ QQ9 โอ้โห ปืนใหม่เอี่ยมเลยนะ B ไม่ ไม่ B อย่ายึด B เราไม่ให้ยึด B ออกไป โอ้โห หลังคาปะเนี่ย โอ้โห ตรงประตูเลยครับ มองไม่เห็นนะเมื่อกี้ โอ้โหทอง เออ ซ้าย ซ้ายมีนะครับ ตรงรถ ผมจัดการตรงข้างหน้าก่อนแล้วกัน โอ้โหทำไมผมยิงใครไม่ได้เลยวะ <laughs> ไม่ผมยิงใครไม่ได้เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหตายอีกแล้ว <laughs> ผมกากขึ้นหรือเปล่า อย่างวะ ไม่หรอก ก็มาดิครับ ก็มาดิ โอ้ HBR นะครับ อย่าสู้นะ ถ้าไม่มั่นใจ <laughs> เดี๋ยวเรายึด B ดีกว่าครับ เป็นหน้าที่ของเรา ไหนไหนเราก็ไม่ทำอะไรละ ยึด B ดีกว่า <laughs> ง่ายดีครับ เอาว่าไงเพื่อน เอาว่าไงเพื่อน โอ้ไม่ต้อง ไม่ต้อง เราไม่ให้ เราไม่ให้ ผมเปิด UAV ก่อนครับ โอเค อุ้ยระเบิด โดนเปล่าวะ โอเค ไม่โดนครับ โอ้โห โดนเต็ม <laughs> ผมใส่ flak jacket มานะ อุ้ย เพื่อนเราจะโดนปะ อ๋อ ผมเจอแล้ว นั่นไง ว่าไงเพื่อน โอ้โห ไม่ตาย อีกนัดเดียวเพื่อน จัดการมัน เพื่อน โอ้โห จบแล้ว HBR ไม่ B ไม่ กันไว้ทุกคน ทุกคนกันไว้ กันไว้ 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 ไม่ <laughs> กัน ต้องกันทันอยู่แล้วจังหวะเนี้ย กัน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  โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาก็มาดิครับ โอ้โห เกือบแล้ว โอ้ดีนะกันทัน แล้วก็ไปยึดต่อ อู้โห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  เยอะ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 โอ้โห เยอะเกินนี่ชาย มันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ย โอ้ B เสีย B ครับ ไม่เป็นไร ผมดักตรงนี้แล้วกัน ผมขี้เกียจออกไปแล้ว <laughs> ออกไปแล้วก็แพ้เขาอยู่ดีนะครับ เพราะว่าปืนเขาเป็น Assault Rifle นะ ปืนเราเป็น LMG นะครับ มันค่อนข้างที่จะช้า โอ้โห นั่นไง แล้วบางครั้งผมก็คุมปืนมั่วมาก <laughs> ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน
Enemy contact.
โอ้โห ใจเย็นสิเพื่อน โอ้โห มันเอา Annihilator มาจ่อหน้าผมเลย โคตรโหด อู้ใจเย็นใจเย็น เสียงทางขวานะครับ เพื่อนแตกมันไหมเนี่ย ยังนะ เอาว่าไงเพื่อน โอ้โห ไม่ดูหน้าก็เรียบร้อยไป อุ้ย ไม่เป็นไรครับ ช้าแต่แล้วยังก็ได้ แต่เรายังไงก็ได้อยู่ดี โอเค ได้ครับ โอ้โห โคตร slow พระเจ้า โอ้ ขอ reload ก่อน ขอ reload ก่อน โอ้โห slow แบบนี้ สุดยอดไปเลย โอ้ย ข้างหน้า โอ้โห HBR อีกแล้วครับ โอ้ HBR นี่ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงนะครับ โอเค จบไปแล้วสำหรับครึ่งแรกนะครับ ไปดูครึ่งหลังกันดีกว่านะครับ โอเค โอ้ เขายื่นขีดขวามานะ เราดักได้ครับ โอเค นี่ครับข้อดีของการเปิด UAV นะ เห็นตำแหน่งศัตรูหมด อุ้ย เพื่อนเราโดนละ ตรงนี้ไม่น่ามี ผมคิดเลยแล้วกัน มา ในเมื่อเพื่อนเคลียร์หมดแล้ว แล้วก็รอ โอ้โห ไฟ ได้แล้วครับ เอาเพื่อน โอ้โห ยิงไม่โดน เดี๋ยวระเบิด โอ้โห โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เต็มหมดเลย โอ้โห ตาย ไอ้ยังวะ โอ้โห โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้มันเละมากเลย อะไรก็ไม่รู้ โอ้ airstrike อีกแล้วเหรอ โอ้โห นายลงผิดที่เหรอเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น โอเค ได้แล้วครับ เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเอา airstrike ลงตรงฐานเกิดเราน่าจะสู้เขาไม่ได้นะครับ ถ้าเขา spawn trap เรา ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ โอ้ย slow อีกแล้ว ว่าไงเพื่อน เพื่อนซ้ำให้หน่อยเพื่อน โอเค เราซ้ำเองก็ได้ จังหวะนี้ยึดจ้ายึดยาวๆจ้า โอ้โห ตัวบน เอาอีกแล้วนะเราอะ ผมกลัวเสีย B มาก ไม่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 ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ โอ้โห บังอาจ ว่าไงเพื่อน แตกคู่ไปเลย โอ้โห นายจะมายึด B เราไม่ยอมเพื่อน โอ้ติดไฟอยู่สินะวิระเบิด โอ้โห ผมโดนอีกแล้วเนี่ย ว่าไงเพื่อน โอ้โห หยุดเลย นายจะเอา B เราไปจากเราไม่ได้ ยึดคืน ก็มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิ โอ้โห แตก กัน B เพื่อน กัน B ผมเอา care package ลงก่อนนะ โอ้ย โอ้โห โอ้ผมได้เดินไปถึงไหนผมตายแล้ว อะไรวะเนี่ย อุ้ย Hunter จัดการมันลูกพ่อ แวบ จัดการมัน โอ้โห Hunter ไม่มีประโยชน์เลยเพื่อน นายมาทำไมเนี่ย โอ้ ก็มาดิครับ โอ้โห ที่ตัว Cluster Strike นี่ดูเหมือนจะส่งผลกับ ตัวคนใช้นะครับ เราไม่เกี่ยวครับ เราก็ไม่โดน damage จาก Cluster Strike นะ เอาจะ drop shot แล้วเราอะ โอ้ย VTOL เลยเหรอ โอ้โห โอ้เกิน เกิน ฮัลโหล โอ้ ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห เกิน เอา VTOL ได้ไงวะ โอ้โห พระเจ้า เอา VTOL ได้ไงวะผมยังงงอยู่เลย ว่าไงเพื่อน เอาเพื่อนออกมา โอ้โห เรายิงนายไม่โดนออกมาหน่อย นั่นแหละก็แค่นั้นแหละ เฮ้ย ได้ B แล้ว ไม่ให้เว้ย ไม่ให้ โอ้โห ถ้าผมยิงช็อตเมื่อกี้ได้นะน่าจะแตก2อ่ะ แต่ไม่ทันนะ
Grenade!
ฮะวีโทรลำที่2โอเค จบเกมพอดีโอ้เกือบแล้วนึกว่าจะมีเกมพลิก โอ้ เอาละครับมาอยู่กับตาที่2นะครับ โอเคผมจะรีบยึด B นะครับไม่รู้ว่ายึดได้ปะนะ ผมไม่น่ายึดได้หรอก โอ้โห first blood ไปโอ้โหแตกไป เขาจะโถม B นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาเล่นแบบไม่เป็นอ่ะเราจะได้ B แบบง่ายๆเลยนะ ฝั่งตรงข้ามเขาคุมโซนได้ ก็เลย ไม่สามารถยึดได้ โอ้ใจเย็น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  โอ้ใจเย็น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  มาอยู่ด้านขวาแล้วนะครับ อยู่ตรงมุม เอาไม่ออกมาวะเอา ผมโดนใครยิง เอาบีโดนอีกแล้วเอาเพื่อนเราไม่ให้บีนาย โอ้โหใจเย็นหน่อยเพื่อนโอ้โหจะมาตอนเรา reload ทำไมล่ะ เมาหรือเปล่า ตัวบนมีนะครับเอ้ยไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย โอ้โหเพื่อนจัดการมัน มาจากไหนวะ โอ้ <laughs> บีโอเคได้อยู่ครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น sniper มั้งผมไม่แน่ใจอุ้ย ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน <laughs> ยิงทะลุไปเลยนะครับ โอเคผมเดินไปล่อโอเคได้ครับโอ้ใจเย็นใจเย็นโอเคได้ครับ โอ้โหก็มาดิครับ ผมว่าเราอยู่ฝั่งนี้มันจะได้เปรียบสำหรับการยึดบีนะครับ เพราะทางมันค่อนข้างจะสั้นกว่า อ้าวก็มาดิ โอ้โห โอ้โหก็มาดิครับ นี่ผม spawn trap ได้เลยเนี่ย <laughs> ทำอย่างเงี้ย เอาเพื่อนโอ้โหนายจะขึ้นมาฆ่าเราเหรอไม่ให้วะ รอชาติหน้าแล้วกัน ว่าไงเพื่อน ทำได้แค่ damage เอาตายไม่ได้ อุ้ยอุ้ยเยอะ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  โอเค เอาว่าไงเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องมันจะมีตัวขึ้นมาปะนี่ไงเจอแล้วครับ มีตัวขึ้นมาจริงด้วย ทีเราก็รอครับ รอเขาขึ้นมาเขาจะขึ้นมาหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง อุ้ยอุ้ยได้ยินทางขวา ผมยิงทางซ้ายก่อนแล้วกัน โอ้โหเสียงเท้าชัดเจนมากครับ ตุบตับตุบตับตุบตับ โอ้ยบีโอเคเพื่อนเรากันได้อยู่ครับ ผมว่าอยู่ทางไหนวะเนี่ยขวาปะวะ ขวาหรือซ้าย โอ้โหว่าไงเพื่อนโอ้โหอุตส่าห์แอบอยู่ตั้งนานแตกเลย แง่เขาเห็นผมพอดีอ่ะ ผมขอแค่แพ็กเกจก่อน แวบรอแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าอาจจะ drop VTOL มาก็ได้ใครไปรู้อู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้ชาย เราแค่จะเก็บ Predator Missile เนี่ยมีปัญหากับเราเหรอเพื่อน ยิงรถระเบิดให้ระเบิดก่อนเขาจะได้ ดักเราไม่ได้ เสียบี สวยสดงดงาม ว่าไงเพื่อนโอ้โหนายจะ spawn trap เราไม่ได้นะ มันผิดกฎนะเพื่อน เดี๋ยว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 โอ้โหมันเก็บหมดเลยโอ้โหคนเดียวมันเก็บหมดเลยบ้าหรือเปล่า อะไรจะเก่งกาจขนาดนั้น โอ้เสียบีไปเลยครับน่าจะชนะในครึ่งแรกนะชนะแล้วล่ะ โอเคครับ โอเคมาอยู่กับ เกมที่2เดี๋ยวช่วยเพื่อนยึดซีก่อนครับ ผมสังหรณ์ใจว่าตานี้จะแพ้ว่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาลงแล้วแล้วกันครับป้าบเอ้า เฮ้ยมันไม่ได้วะ เดี๋ยวผมงงทำไมมันลงไม่ได้วะ โอเคอยู่นิ่งๆก็โดนยิงไป โอ้โคตรนิ่งเลยครับปืนนี้ผมเอา Cluster Strike ลง แถวนี้แล้วกัน ง่ายดี โอ้โหโดนนั่นครับ โอ้ เอ้ยเฮ้ยโอ้โหมัน มีเด็กนั่งดักอยู่อะครับ โอ้โห นั่งดักอย่างนั้น ผมนี่เข้าไปไม่ถูกเลย โอ้เยอะเกินโอ้โหว่าไงเพื่อน เอาว่าไงเพื่อนโอ้โห แม่เจ้าเยอะเหลือเกิน ยึดบีได้ไหมเนี่ยต้องไปยึดบีนะ ไม่งั้นเรา แพ้แน่นอน ถ้าแต้มเท่าไหร่เรายึดยากนะ เมื่อไหร่เขาจะออกมาวะ ว่าไงเพื่อนโอ้โหนายไม่ออกมาเล่นกับเราเลยอะ ทำไมนายเห็นแก่ตัวขนาดนี้ <laughs> ผมไป spawn trap ดีกว่า แมปมาแล้วครับ เจอไหมโอเคเจอหนึ่งตัวครับ เดินไปช้าๆแล้วก็ spawn trap ทีละคนนี่แหละเกิดมาก็ตายอีก <laughs> เกิดมาก็ตายอีกเอาเฟ่เอาเฟ่ เฮ้ย ทำอะไรของเขาอะ เหี่ยงวะ เอาว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน <laughs> โคตรสนุกเลยเวลา spawn trap ได้อ๋อโดนตุ๋ยอะ <laughs> โอ้ เมื่อกี้ผม spawn ได้ทั้ง4คนเนี่ยเพื่อนต้องยึดได้แล้วจากจังหวะนี้เพื่อนยึด B spawn trap ได้4คนแล้วโอ้โห จบแล้วครับ จบแล้ว เอา Air Strike มาแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาลงแถวแถวตรงไหนดี ผมไม่รู้อะเดี๋ยว ดูก่อน ลงตรง นี้แล้วกัน เพื่อนเราจะได้ยึดไม่ได้ เอ้า เดี๋ยวซี what ได้มัน เพื่อนจัดการมัน เราคุมให้เราเพื่อน เอามันเพื่อน ไม่ เพื่อน เออ ไม่ เกิดอีหยังขึ้นวะ อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ไม่เอาไม่เอา จัดการมันเพื่อน โอ้โห เพื่อน เอามัน ซ้ำซ้ำเออ โอ้ใจเย็นใจเย็นขอบใจขอบใจ แง่ จะพลิกไม่ทันแล้วอะ ว้าย ผมเมื่อกี้ผม spawn trap ได้แล้ว แต่แย่จริงๆผม spawn ไม่ได้5คน ผม spawn trap ได้4คนอะ เป็นความผิดของผมเองครับท่านผู้ชม
Enemy contact!
ที่ผมไม่จัดการ5คน โอ้ย ไหนๆก็จะแพ้แล้ว ขอไล่เก็บ kill หน่อยเลยแล้วกัน ขอ kill ยับยับ เจอไหม ว่าไงเพื่อน โอ้โห แตกพอดี final kill cam ครับ โอ้ย เหมือนตอนนี้จะแพ้นะ แต่ก็ยังชนะ ชนะใจผมไปเลย แม่พูดไป ไหนดูซิใครจะได้ MVP ผมว่าผมน่าจะได้นะ คิวยับเลยตาเนี้ย โอ้โห แพ้ครับ แง่ แต่อย่างน้อยก็ บวกเนาะ โอเค ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like Subscribe Share เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย ว้าว ยังบวกอยู่นะเนี่ย จะได้ไปเอา MMC แฮ่ๆ